เฮ้ยหวัดดีพิววันเกิดแกไม่ใช่หรอ Happy Birthday นะเว้ยวันเกิดแกเขามาที่นี่ด้วยกันเลย Happy Birthday เขากับไม้ด้วยบ๊ายบายพิวโชคดีนะเว้ย
สวัสดีพิว เฮ้ยเราเป็นเพื่อนรักกันมานานแล้วเนี่ย แกอะไปไกลเขาคิดถึงแกมากเลยนะเว้ยไม่เคยกลับมาหากันบ้างอ่ะเคยเห็นความรู้สึกเขาไหมเนี่ยฮะ เฮ้ยวันนี้ก็วันเกิดแกนะ Happy Birthday ขอให้แกมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงผิวหายเยอะๆมีมีหนุ่มๆมาชอบนะจ๊ะ หวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้จ้ะบ๊ายบาย
กลับมาแล้วก็ อยู่นู่นเป็นไงบ้างสบายดีเปล่า แล้วก็วันเกิด birthday นะมีความสุขมาก
Happy Birthday พิวนะ ขอให้พิวมีความสุขแล้วก็จงเป็นสาววายต่อไป
โอเค พิวเออพิวเออเออนั่นแหละพิวเออเออโอเคบ๊ายบาย
สวัสดี ไม่ได้เจอกันนาน Happy Birthday นะ ขอให้สวยๆรวยๆมีผู้ชายมาจีบเยอะๆชูสิบเรียกวะ กูไม่รู้จะพูดอะไร เอานิยายเกมมาฝากโยกกับฝากเยอะๆด้วย บ๊ายบายค่ะ
พิวคิดถึงแกนะกลับมาให้ขอยืมนิยายวายด้วย
เฮ้ยอ้วนอ้วน แกสวัสดี เป็นไงบ้างสบายดีไหม Happy Birthday นะ อีนี่มันมาคับกู
โอ้ยอะไร
Happy Birthday คิดถึงมากเลย แกคิดถึงมาก เรียนเป็นไงบ้าง
ถ้ามันตอบได้มันตอบไปแล้ว
เรียนเป็นไงบ้าง มาสอนเขาด้วย ได้ข่าวว่าวันไหนจะกลับมาใช่ไหม อย่าลืมมาหาเขานะ รักมากจุ๊บ
เย่
กดแล้ว
สวัสดีใครยามีชัยสบายดีไหม แกคิดถึงนะไม่เจอกันที่ค่ายค่ายหมอ
ชอบแกไปเจอมันที่ค่ายเหรอ
ค่ายมอขอแกไปเปล่าไปนะเว้ยเหมือนเจอหมอลิงด้วยกัน เอานิยายเกมไม่มีในของขวัญวันเกิดที่แกบอกส่งให้
แกจะไปค่ายมอขอ ส่งไปสมัครวันไหนวะ
ไปไป
ปลายปี
แกตอนนั่นน่ะ แกบอกว่าหยุดจะส่งของขวัญวันเกิดให้เขาเขารอมานานแล้วเขาที่อยู่แกแล้วทำไมแกไม่ส่งมา เออ Happy Birthday บ๊ายบาย
ไหนอ่ะ
อ่า ตอนนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดออนอินกับไมค์กันนะ
สวัสดีพิว
พิวหวัดดีเว้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดี
เฮ้ยวันนี้วันเกิดพิวใช่ไหม
วันเกิดพิวด้วย
เกิด
เซอร์ไพรส์วันเกิดแกด้วย อ่าว่าไง
เอ้ยเพิ่งไว้พูด
เฮ้ยแกอย่าเขาเขาลากอินมา เดี๋ยวเขาไปลากอินมาเขาไปลากอิน อินอินอิน อิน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 ออนอินไออิน เร็ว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  เย้เดี๋ยวร้อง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 
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
วันเกิดเองแหละ วันเกิดด้วยห่างกันสอง
วันเกิดอินไมพิว ช่วงนี้ช่วงนี้
วันเสาร์ ห่างกันเป็นเมื่อวานฟังเขาก่อนแล้วก็เกิดที่ว่า ห่างกันเป็นเมื่อวาน
วันนี้พิว
มึงไม่เล่าวันพิวอีกเหรอ
เขา happy birthday แกคนแรกเลยนะเว้ยในเฟซบุ๊ก
เฮ้ย เดี๋ยวเขา happy อันนี้ไว้คนสุดท้ายก็ได้
เหยียบตีนเราอ่ะตอนแรกจะซื้อเค้กให้พวกแกแล้วเว้ยแต่เค้กสั่งไม่ได้
อร่อยอ่ะ
สองชั่วโมงก่อนมันบอก
ไม่ซึ้งไม่ซึ้งเลยเหรอ
อย่าเพิ่ง
ดีใจมาก ซึ้งใช่ปะ
วันนี้วันเกิดพิวด้วยเว้ย
เหยียบตีนอ่ะโอ้ยเหยียบ โอ้ยเหยียบตีน
ไม่ได้ ไม่กินพิซซ่ากัน
นี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็น
เก็บไปให้มันก็ได้มาไปเรียนก่อนใช่ปะ
รีบกินกันเถอะ เรากินวุ้นเส้นหมดไปสองถ้วยแล้วนะ
ต้องกิน
ไม่
เรียนอะไรอ่ะ
แกไง
เคมี ใช่ไหม
เดี๋ยวเก็บไว้ให้ก็ได้
ไม่รู้ไม่รู้ที่อะไรเลยกูงงมาก กินอะไรก็ได้แกไปที่ห้อง ฮะ มาหายหายงอนแล้ว
มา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 
เรียงเรียงเรียงของไปกูหายงอนไอ้เหี้ย
กระเด็นกระเด็นกระเด็น
ขอกอดทีนึง
ไม่ได้น่าเกลียดไอ้พวกไม้ เรียนเมื่อเช้าเขาทำอะไรผิดอยู่ดีก็เวียงใส่เขาอ่ะแล้วยังมางอนเขาอีกอ่ะ
แกวันนี้วันเกิดพิวด้วย
อ่ะ ขอจบการรายงานสดวันเกิดเพียงเท่านี้นะจ๊ะพิว บ๊ายบาย บ๊ายบาย เราบ๊ายบาย บ๊ายบายมา
เฮ้ย Happy birthday เว้ย Happy birthday พิว
บ๊ายบาย
สวัสดีฟิลจำมาได้ปะ
ดังๆ สวัสดีพิว สบายดีไหมแก อยู่นู่นเป็นไงบ้างไม่เจอกันตั้งแต่ค่าย แกไหนบอกแกส่งของขวัญวันเกิดมาให้เขาไม่ใช่หรอเขารอนานแล้วนะเว้ยหยุดเวลาที่ฝนแรดบอกไปเลย เออไม่มีอะไรให้วันเดย์ความสุขมากๆที่นั่นที่ปล่อยมันไป
Miss you นี่นี่นี่แฟนฝน
แล้ว เราเป็นเพื่อนกันมากี่ปีวะ หกปีป่ะไม่ถึง เฮ้ยไม่เอาลบมา
เอาให้จบดิวะ
เขาพูดไม่ได้
เร็วๆ
เฮ้ยลบออก